นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าตามที่มีความกังวลว่าผักไฮโดรโปนิกจะสะสมสารไนเตรตส่งผลให้เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งต่อผู้บริโภคนั้น ในความเป็นจริงทั้งผักไฮโดรโปนิกและผักที่ปลูกในดินล้วนมีสารไนเตรตตกค้างอยู่ ความเข้มข้นของสารไนเตรตในผักยังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่นชนิดของพืช ความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหาร สภาพแวดล้อมและฤดูกาลในการปลูก ซึ่งพื้นที่ในเขตร้อนแสงแดดมากจะทำให้สารไนเตรตจะสามารถสลายตัวได้เร็ว จึงยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเกี่ยวกับปริมาณไนเตรตที่ตรวจพบในผักไฮโดรโปนิก อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนสารไนเตรตเป็นสารก่อมะเร็งในพืชผักนั้นเป็นไปได้น้อยมาก เมื่อเทียบกับสารไนเตรตจากอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูป ดังนั้นเรายังคงสามารถบริโภคผักไฮโดรโปนิกได้ แต่ควรล้างทำความสะอาดอย่างถูกวิธีก่อนรับประทานเสมอ โดยข้อมูลข่าวดังกล่าวจึงอาจทำให้ประชาชนตื่นตระหนกและเข้าใจคลาดเคลื่อน โดยสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นการบริโภคผักไฮโดรโปนิกหรือผักที่ปลูกในดิน ควรเลือกบริโภคผักที่มีความหลากหลาย และล้างผักให้สะอาดทุกครั้ง เพื่อให้ได้สารอาหารที่เป็นประโยชน์สูงสุด
รวมถึงเรื่องของอาหารการกินก็ต้องมาปรับความรู้กันนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราจะชวนผู้ชมไปฟังคำตอบกันกับคำถามที่ว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน และคนที่เขาบอกว่าทานมากๆเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่า คุยกันเรื่องนี้ค่ะ
และตอนนี้รอพร้อมอยู่แล้วนะครับ อาจารย์สง่าดามาพงศ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับเอิร์ธครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ซินเซียยูอีซีนิวัชชาย
ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
ก่อนเข้าคำถาม
ตังๆดิ
ต่าง
ต่างๆ ก่อนเข้าคำถามครับย้ำว่าสามารถสื่อสารกันได้นะครับผ่านทางแฟนเพจ
ๆจีนมาก
MCOT Family ช่อง 14 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูตามแบบสดๆ แบบนี้ แล้วก็มีคำถามอะไรฝากมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นทำความเข้าใจเกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิกกันก่อนนะคะพี่เอิร์ธอธิบายมาถูกต้องไหมคะเป็นผักที่ปลูกในน้ำ
ครับ
ถูกต้อง
แล้วคนก็ค่อนข้างนิยม
ใช่ก
อือฮึ
ินกันทั่วโลก
กินกันทั่วโลกนะ
อือหือ
แต่มีคนเขาบอก
แล้วกินกันมานานแล้วด้วยไม่ใช่เพิ่งมากิน
อ๋อเหรอกินกันมานานแล้วด้วย
ทำไมเพิ่งมาถาม
แต่ทำไมเหมือนถึง กลับมาเป็นประเด็นอีกรอบถึงเพราะอะไรครับ
อือฮึ
เหตุผลที่สำคัญก็คือว่าคนไปผูกโยงเอาผักไฮโดรโปนิกไปผูกโยงกับมะเร็ง
ใช่
อืม
เพราะว่าบอกผักไฮโดรโปนิกมีไนเตรตสูงก็เลยทำให้เป็นมะเร็ง
ครับ
เอาไปผูกโยงอันที่หนึ่งซึ่งพูดไม่หมดพูดไม่จบแล้วไปทำงานวิจัยกันออกมาแล้วก็พูดอยู่
ค่ะ
ประเด็นเดียวไม่ได้พูดหลายแง่มุม
อืม อือฮึ
มันก็เลยไม่ครอบคลุมและไม่หาทางออกให้กับท่านผู้ชม
ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมยกมืออาจารย์คะไนเตรตมายังไงมันคืออะไรมาเกี่ยวข้องอะไรกับผักไฮโดรโปนิก
อืม เออ อันที่สำคัญคืออะไรผู้ใหญ่หลายคนแล้วไนเตรตคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไนเตรตมันเป็นสารเคมีเอิร์ธแอน
เออ
ครับ
เพราะว่ามันก็รู้จัก ดินประสิวไหม
อา
ที่เข้าไปใส่ในอาหารโซเดียมไนเตรต
ครับ
อาๆๆๆค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารมันบูดง่ายป้องกันเชื้อโรคและทำให้สีของไส้กรอกแฮมมีสีแดงสด
อือๆๆๆๆ อ๋อ
อาๆๆ
อาๆๆ
นั่นแหละคือไนเตรต
ๆครับผม
ที่อยู่ในนั้น
ซึ่ง
อืม
นะครับ
พอฟังคำว่าไนเตรตเอ๊ะแล้วมันโยงรวมไปกับนะตอนนั้นที่มันเป็นข่าวว่าอย่าไปกินนะไอ้พวกแบบเนื้อสัตว์ที่มันแดงๆใส่ไส้กรอกแดงๆเอ๊ะมันเป็นมะเร็งมันก็เลยโยงกัน
นั่นแหละ เราน่าจะไปกลัวตรงนั้นมากกว่าแต่เราเอาไนเตรตที่มีอยู่ในผักมาผูกโยงกับมะเร็งแล้วก็ไป
อ๋อ
อื
ให้
ม
ผักไฮโดรโปนิกเป็นจำเลย
แล้วทำไมในผักมันถึงมีไนเตรตอะ
อาใช่จะถามเลย
ผักทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปลูกในน้ำหรือปลูกในดินมีไนเตรตหมดเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยถ้าปลูกในดินเราใช้ปุ๋ยถูกไหม
ครับ
ค่ะ
อะฮะ
ถ้าปลูกในน้ำเราใช้สารละลายแร่ธาตุซึ่งก็เป็นปุ๋ยแต่ละลายลงไปในน้ำ
อ
อ๋
ที่ไม่ต้องผ่าน
ืม
อ
ดิน ซึ่งปุ๋ยมันก็ต้องประกอบไปด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
ค่ะ ที่เราเรียนกันตอนเด็กๆเออ
อ๋ออาสมัยเด็กๆ NPK
อ๋
NPK
อา
โอ้
อ
จำแม่นมากเลย
<laughs>
<laughs> อ๋อ
NPK โดยเฉพาะไนโตรเจนพอผักมันดูดเข้าไปปุ๊บทั้งใบทั้งต้นทั้งก้านมันก็เป็นไนเตรตเพราะฉะนั้นทั้งปลูกทั้งในดินและในน้ำมีไนเตรตหมด
อือฮึ อือฮึ ค่ะดังนั้นถ้าเป็นการตอบคำถามนะยิงตรงเลยนะที่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าทานมากๆไม่ดี
อืม
การไม่มากมันเท่าไหร่เราก็กำหนดไว้ว่าการกินผักต้องวันหนึ่งประมาณ400 กรัม
ครับ
อือฮึ
หรือประมาณ 4-6 ทัพพี
ครับ
กินแบบนี้ทั้งกินผักดินและกินผักน้ำไม่มีอันตราย
อือฮึ
และกลับจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำไป
อื
อืมค่ะนะคะ
ม ครับผมนะครับแล้วที่เขาบอกว่า
อา
ผักพวกไฮโดรเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเพื่อให้ผักอวบสวยอันนี้คือมันโยงกันเกี่ยวด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับผักใน
อ๋อ
ค่ะ
ดินก็ใส่ไนโตรเจนเหมือน
เหมือนกัน
อืม
กันตอนนี้มันมีคำถามเอิร์ธแอนที่ถามบอกว่าที่มันเป็นข่าวดังอยู่เมื่อเร็วเนี้ย
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าผักไฮโดรมีสารไนเตรตมากกินแล้วเป็นมะเร็งอันนี้คือข้อความ
อือฮึ
แต่ต้องขยายความครับท่านผู้ชมว่าผักทั้งปลูกในดินและปลูกในน้ำมีไนเตรตหมดนะฮะเพียงแต่ว่าวิเคราะห์ออกมาแล้วไนเตรตที่อยู่ในผักในน้ำหรือไฮโดรเนี่ยมันจะมีมากกว่าที่ปลูกในดินเล็กน้อย
อืม
อ๋อ
แต่ที่มันมีมากกว่านี้เป็นค่าที่ปลอดภัยได้
ครับ
อืม
มาตรฐานไม่เกินที่จะนำไปสู่การเป็นมะเร็งได้
ค่ะ อือ
นะครับ
อืม
ฮึๆๆค่ะแล้วปกติถ้าคุณผู้ชมถามต่อมันสะสมอยู่ทั้งตัวของผักเลยไหมหรือมันมีจุดไหนเป็นพิเศษ
ในใบค่อนข้างเยอะนะฮะในใบ
อ๋อซึ่งปกติเราก็กินใบเนาะ
ใช่ในใบค่อนข้างเยอะในก้านก็รองลงมา
เออ
อือฮึ
แต่ก็อย่าไปกลัวเพราะว่าเราบอกแล้ว
ก็ทานได้บอกแล้วมันอยู่ปกติ
ทานได้เพราะมันค่าได้มาตรฐานมันไม่เกินมาตรฐาน
อือฮึ
นะครับ
ครับผมซึ่งได้ก็คือสรุปแบบนี้จบเลยเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะถามต่อมาว่าแบบแล้วจะต้องล้างออกเพื่อให้ไนเตรตมันออกไปพวกนี้มันช่วยด้วยไหม
มันการล้างนี่มันไม่ได้ช่วยมาก เพียงแต่ไปล้างเอาพวกเชื้อจุลินทรีย์
ค่ะ
พวกสิ่งสกปรกโสโครกออกจากใบเท่านั้นเอง
อือฮึ
อือฮึ
นะครับยกเว้นเอาไปต้ม
อ๋อ
แต่เวลาผักสลัดไม่มีใครเอาไปต้มถูกไหมมันก็กินสด
ใช่ๆ
เขาชอบกินสดกันมากกว่านะเออ
นะครับ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้ากินผักให้ปลอดภัยน่าจะห่วงและพะวงเรื่องของสารเคมียาฆ่าแมลงมากกว่าถูกไหม
ค่ะ
สรุปแล้วความว่าปลอดภัยมีอยู่2ประเด็น
ครับ
1 ประเด็นยาฆ่าแมลงนะฮะหรือประเด็นสารตกค้างอันที่ 2ก็คือพวกจุลินทรีย์พวกสิ่งสกปรกที่มันมากับดินกับปุ๋ย
อือฮึ ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคำว่าปลอดภัยอย่ามามองแค่สารเคมีอย่างเดียว
ก็คืออย่ามองแค่ไอ้ตัวในผักอย่างเดียวไอ้ที่
ค่ะ อืม
ถูกต้อง
มันเป็นมันแต่จริงๆแล้วแต่ไอ้พวกแบบ NPK ที่มันใส่ไปในร่างกายของเรามันก็ต้องใช้พวกแบบแร่ธาตุแบบนี้
ถูกต้องเลยรู้ไหมว่าสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดต้องการ
ด้วยใช่ไหม
อืม
สารเคมีพวกนี้เข้าไปในร่างกายเพื่อให้ชีวิตเขาอยู่รอดใบผักก็เหมือนกันมันต้องได้
ครับ
ไนโตรเจนโพแทสเซียมแคลเซียมทั้งหลายเหมือนมนุษย์
อือ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มันก็ตาย
ฮึ
มันก็เป็นสาร
แต่พอเวลามันดูดเข้าไปปุ๊บมันก็ดูดไว้ในปริมาณที่เหมาะสมถ้ามันดูดมากตัวมันเองก็ตายอ่ะ
อ
มันก็เลยเป็นื
อืม
ม
การควบคุมโดยธรรมชาติที่ให้มนุษย์เนี่ยกินผักได้สารพวกนี้ไม่เกิน
ครับผม
อืม
นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปปิดท้ายแล้วกินผักยังไงถึงจะปลอดภัย
สั้นๆเลย 1. กินผักให้หลากหลายชนิด
ค่ะ
ครับ
อย่ากินผักอะไรที่ซ้ำซากและจำเจ
อืม
ผักในดินและผักในน้ำมีไนโตรเจนมีสารอาหารใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แต่ต้องเอาไปล้างให้สะอาด
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็
ล้างพวกด่างทับทิมอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ครับทับทิมน้ำเกลือพวกโซเดียมไบคาร์บได้หมดเลย
อือฮึ
นะและสุดท้ายก็คือกินผักพื้นบ้านบ้าง
อือฮึ
อ
นะครับ
อ๋
ื
นะ
อทานแต่ผักฝรั่งอะนะเรา
มผักตามฤดูกาล
ใช
เป็น
เนอะจริงๆแล้ว
่ใช่
นะครับผมนะครับมีคำถามเพิ่มเติมครับว่าเขาบอกอย่างนี้เขาเลี่ยงไปกินแต่ผักสุกอย่างเดียวดีกว่า
อือฮึ
ไม่จริงผักสดจะมีประโยชน์น้อยกว่าผักที่
เป็นผักสดๆ
ผักต้มแล้วกินสลับกันไปทั้งสุกและดิบ
อ๋อ
และผมขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าณวันนี้ไม่มีงานวิจัยชิ้นใดออกมาบอกว่าการกินผักไฮโดรโปนิกแล้วนำไปสู่การเป็นมะเร็ง
อืม
การเป็นมะเร็งไปกลัวพวกใส่กรอกแฮมทั้งหลายที่ใส่พวกไนเตรตไนไตรท์ลงไป
อืม
ที่มันมีการแปรรูป
กินไม่นะ
มากกว่า
อาหารแปรรูป
กินสลัดไงแล้วผมปรากฏว่าก็ใส่ไส้กรอกใส่ปูอัดใส่อะไร
เป็นเครื่องเคียง
ใช
พวกเนี้ย่อันนั้นน่ากลัวมากกว่า
อือฮึค่ะ
ถูกต้องก็ต้องระวังตรง
อะฮะ
ดังนั้นยังไงก็ตามการเน้นทานผักผลไม้เป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ล้างให้สะอาดเท่านั้นเองส่วน
นั้นด้วย ถูกต้อง
ครับผม
ความเชื่อที่บอกว่ามีไนเตรตสะสมอยู่เยอะอย่าไปกังวลอาจารย์ไขข้องใจเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยวปิดท้ายนิดนึงครับเพราะมีคำถามบอกว่าไม่แน่ใจเพราะว่ากินผักพื้นบ้านไม่เคยกินแบบผักไฮโดรเลยหยิบให้ดูจะได้ให้อาจารย์ถืออาจารย์ฝากปิดท้ายเนี่ยผักไฮโดรมันจะเป็นมาเป็นแบบนี้เป็นกระเป๋ากระเป๋านะ
อืม
ก็นี่ไงแล้วข้าวทั้งหมดเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำสาร
อืม ค่ะ
เออ
ละลายแร่ธาตุแล้วพวกสารทั้งหลายมันก็ทำขึ้นไปโดยไม่ต้องผ่านดิน
อืม ค่ะ
ครับผม
นะฮะ มันก็ไปอยู่เหมือนกับผักดินทั้งหลาย
อือหือ
เออ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือ เด็ดไปก่อนกินล้างให้สะอาดก่อน
ค่ะ แล้วก็กิน
อย่าเพิ่งใส่ปากนะเอิร์ธ ยังไม่ได้ล้าง
<laughs>
<laughs> ไอ้จุ่มๆเนี่ยไม่รู้น้ำอะไรนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น
เอ อโอเคครับผมนะครับวันนี้ได้สาระความรู้นะครับนอกจากรับรู้แล้วบอกต่อคนอื่นกับคนที่เรารักแล้วก็นำไปปฏิบัติจริงด้วยครับผมนะครับ
ค่ะ ถูกต้องนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะค
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับ
เช้านี้ต้องขยาย ร่วมขยายข่าวโดยสำนักงานกสทช.
กลายเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังพูดถึง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้รักสุขภาพ หลังจากที่มีการเผยแพร่และแชร์ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ว่าผักไฮโดรโปนิกหรือผักที่ปลูกในน้ำเป็นผักที่ไม่ปลอดภัย กินแล้วเพิ่มความเสี่ยงทำให้เป็นมะเร็ง เพราะมีสารไนเตรตตกค้างจำนวนมาก เนื่องจากผู้ปลูกผักด้วยวิธีนี้จะใส่น้ำยาที่มีส่วนผสมปุ๋ยไนโตรเจน หรือไนเตรตสูงเกินกว่าค่ามาตรฐาน เพื่อให้ผักดูสวยอวบน่ารับประทาน ข้อมูลที่แชร์ต่อๆกันมาทั้งใน Facebook หรือกลุ่มไลน์ได้สร้างกระแสตื่นกลัวทำให้หลายคนไม่มั่นใจในการรับประทานผักไฮโดรโปนิกที่อยู่ในเมนูสลัดผักอีกต่อไป ซึ่งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เรามีคำตอบมาบอกกันค่ะ
ที่กลัวกันคือไนไตรท์มันจะแปรรูป แล้วจะไปทำให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็ง บังเอิญไนไตรท์ในผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันไม่เหมือนกับในเนื้อสัตว์ ที่เรากลัวในเนื้อสัตว์มันจะเป็นไนโตรซามีนทำให้เป็นสารก่อมะเร็ง แต่ว่าไนไตรท์ในไฮโดรโปนิกไม่ได้ทำให้เป็นอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าถึงณวันนี้นะครับไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ว่ากินผักไฮโดรโปนิกแล้วมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้น น่าจะตรงกันข้ามด้วยซ้ำกินผักน่าจะดีกว่า ไม่กินผักนั่นข้อแรก ข้อ 2 กินผักไฮโดรโปนิกโดยหลักการแล้วน่าจะมีสารเคมีน้อยกว่าผักทั่วไปที่ปลูกทั่วไป ซึ่งสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตัวดีที่จะมีสารก่อมะเร็ง
ทั้งนี้นะคะ การที่สารไนเตรตในพืชผักจะกลายเป็นสารก่อมะเร็งได้นั้น มีความเป็นไปได้น้อยมาก และที่สำคัญตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน ว่าการบริโภคผักไฮโดรโปนิกมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ดังนั้นทุกครั้งที่เราซื้อผักสดมาปรุงอาหาร ก็ควรล้างน้ำให้สะอาด เพื่อลดความเสี่ยงที่จะมีสารเคมีตกค้าง แบบนี้แล้วประชาชนอย่าเพิ่งเชื่อข้อมูลที่แชร์ต่อๆกันมา อ่านข่าวแล้วต้องฉุกคิดและเช็คข้อมูลก่อน จะได้ไม่ตื่นตระหนกกับข่าวที่แชร์ต่อๆกันบนโลกออนไลน์ค่ะ
ก็เป็นกระแสว่าการรับประทานผักโดยมุ่งไปที่ผักไฮโดรโปนิกทำให้เกิดโรคมะเร็ง ค่ะถ้าเราพูดถึงผักสลัดที่เราคุ้นเคยกันก็จะมีผัก green oak red oak ผัก cos butterhead filet ที่เราเห็นในจานผักสลัดนะคะผักเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะปลูกได้โดยใช้ดินธรรมดานะคะซึ่งก็ต้องมีการเติมปุ๋ยแล้วก็ปลูกได้โดยการใช้น้ำโดยมีการเติมสารละลายธาตุอาหารที่เราเรียนกันก็คือ NPK นะคะแต่ทีนี้ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็คือเนื่องจากว่าธาตุไนโตรเจนที่มีการเติมเข้าไปจะอยู่ในรูปไนเตรตเป็นส่วนใหญ่ ไนเตรตตัวมันเองเนี่ยมีอันตรายต่ำนะคะไม่ได้เป็นพิษต่อร่างกายมาก ก็สำหรับไนเตรตเองเนี่ยณวันนี้นะคะจากงานวิจัยในสัตว์ทดลองยังไม่ได้มีงานวิจัยยืนยันนะคะว่าไนเตรตเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งขึ้นในสัตว์ทดลองเขาทดลองในหนูทั้ง เลี้ยง 6 ปี 24 ปี 40 ปีณวันนี้ยังไม่มีการยืนยัน แต่สิ่งที่เขาพบก็คือไนเตรตเนี่ยไปชะลอการเจริญของร่างกาย นะคะเพราะฉะนั้นองค์การที่ชื่อว่า EFSA ก็คือ European Food Safety Authority เขาก็เลยมีการกำหนดค่าความปลอดภัย ของร่างกายในการบริโภคไนเตรตขึ้นนะคะโดยกำหนดว่าคนเนี่ยควรจะได้รับไนเตรตไม่เกิน 3.7 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันนั่นหมายความว่าถ้าเราหนัก 60 กิโลกรัมนะคะปริมาณไนเตรตที่เรารับ ต่อวันเนี่ยไม่ควรเกิน 220 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าแต่ละคนด้วยน้ำหนักตัวเนี่ยก็จะมีค่าความปลอดภัยกับไนเตรตที่ต่างกันแต่ไม่ใช่ว่าเฉพาะผักไฮโดรโปนิกพบไนเตรตนะคะในผักที่ปลูกด้วยดินเองจริงๆแล้วก็พบปริมาณไนเตรตเท่าๆกัน
ช่วงสุดท้ายของต้นเรื่องตามกันต่อนะฮะกับคำเตือนสารตกค้างที่อยู่ในผักไฮโดรโปนิกตอนนี้ฟังทัศนะเพิ่มเติมจากรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำคณะอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์เจษฎาครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผักไฮโดรโปนิกจะมีไนเตรตอันตรายเสี่ยงก่อให้เกิดโรคมะเร็งถูกต้องใช่ไหมฮะ
คือต้องเห็นภาพก่อนว่ามีการรายงานออกมาถึงผลการตรวจวิเคราะห์ในการสุ่มตัวอย่างไฮโดรโปนิกในท้องตลาดนะครับ
ครับ
มาแล้วก็มาตรวจวิเคราะห์แล้วก็มีการแถลงสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือส่วนบอกว่าสารเคมีตกค้างมันจะเป็นพวกสารกำจัดวัชพืชสารกำจัดศัตรูพืชก็คือครับศัตรูพืชนะครับแล้วก็สารเคมีอื่นๆแล้วก็ค่อยมาไนเตรตอีกส่วนหนึ่งครับ
ฮะ อืม ครับ
ทีนี้ทั้งสองส่วนเนี่ยต้องเห็นภาพนิดนึงว่าเขาบรรยายว่ามีค่าสูงแต่เราต้องไปดูเป็นรายตัวเช่นกันเช่นพวกสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยคือประมาณครึ่งหนึ่งของที่เขาตรวจวิเคราะห์พบว่ามีค่าสูงกว่ามาตรฐานขณะที่ถ้าเป็นไนเตรตเนี่ยเขาพบว่ามีแค่บางส่วนโดยเฉพาะผักบางชนิดก็คือกลุ่มของผักบุ้งหรือผักคะน้าหรือพวกนี้คือกลุ่มของผักใบเขียวครับ
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมควรจะเลิกไปตลาดซื้อผักไฮโดรโปนิกเลยไหมฮะอาจารย์
นี่ครับนี่คือประเด็นสำคัญคือตอนนี้พอมันเกิดกระแสขึ้นมามันก็กลายเป็นมองว่างั้นไฮโดรโปนิกก็อันตรายเลยสิคือเราจะมองสองขั้วไม่ได้ครับเราจะมองบอกว่ามันต้องปลอดภัย
ฮะ
100% หรือว่าอันตราย 100% ไม่ได้
อืม
อันนี้มันเป็นภาพสะท้อนมากกว่าว่ามาตรฐานการผลิตนะครับของที่มีจำหน่ายอยู่เนี่ยมันถึงเกณฑ์ไหมนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วด้วยเกณฑ์ของการปลูกผักที่เป็นไฮโดรโปนิกเนี่ยปริมาณสารเคมีต่างๆเนี่ยคือเราต้องบอกก่อนนะว่าใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ว่าต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับและที่สำคัญคือเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ฮะ
แต่ที่หลายตัวถ้าคุณใช้มากเกินไปคุณเก็บเกี่ยวเร็วเกินไปสารมันก็ตกค้างอยู่ฉะนั้นอย่างกรณีของสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยโดยทั่วๆไปถ้าใครจะดูผักไฮโดรโปนิกจะรู้ว่าจะใช้น้อยมากเพราะว่าเขาจะปลูกในมุ้ง นะฮะ
ครับ
ไฮโดรโปนิกจะเป็นเหมือนกับรางน้ำแล้วก็มีมุ้งมีเรื่องของตะข่ายคลุมแต่มันก็มีเหมือนกันที่บางเจ้าที่ลักษณะของการที่มี ขนาดใหญ่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่แล้วก็จะมีแมลงเข้ามาฉะนั้นถ้ากลุ่มของฟาร์มกลุ่มนั้นใช้เนี่ยเขาต้องใช้สารแล้วก็ต้องใช้ให้ตามกรอบของเวลาแล้วก็ภาครัฐควรเข้าไปกำกับดูแลนะครับแต่โดยรวมๆเนี่ยการใช้สารเคมีกลุ่มกำจัดศัตรูพืชเนี่ยมันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับพืชผักทั่วๆไปดังนั้นจริงๆเราก็ต้องมองว่าไฮโดรโปนิกปลอดภัยนะครับ
ครับ อืมฮะ
แล้วก็ไนเตรตนะครับไนเตรตอย่างที่เกิดไปเมื่อกี้คือว่า
ครับ
ผักไฮโดรโปนิกทั่วๆไปเนี่ยมันก็ต้องใส่สารอาหารให้มันนะครับใส่ปุ๋ย NPK นะครับตามสูตรที่เราเรียนกันแต่ว่าพวกผักใบเขียวเนี่ยย่อมมีปริมาณของไนเตรตสะสมในผักเนี่ยสูงเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
งั้นถ้าเราเปรียบเทียบไฮโดรโปนิกที่มีไนเตรตสูงเช่นพวกที่เป็นคะน้าผักบุ้งกับคะน้าผักบุ้งในท้องตลาดทั่วไปหรือแม้แต่ออร์แกนิกนะครับก็มีไนเตรตสูงเช่นกัน
อ๋อฮะ
นะครับ ฉะนั้นจริงๆการทดลองในนี้คือจุดบอดนึงคือไม่ได้เอาผลมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าในพืชอื่นนะครับที่เป็นอย่างเพาะปลูกทั่วไปหรือว่าออร์แกนิกอินทรีย์เนี่ยค่าเป็นยังไงบ้างถ้าเปรียบเทียบจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ
ครับ
ทีนี้อยากขอย้อนกลับไปคำถามที่นึงว่าแล้วตกลงเป็นมะเร็งไหมอันตรายแค่ไหนครับ
อา ใช่ฮะ
อันนี้ก็เป็นภาพที่เข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะนะครับในรายงานวิจัยโดยเฉพาะของการอนามัยโลกเนี่ยพูดว่าถ้าเป็นไนเตรตที่อยู่ในผักพืชตามธรรมชาติทั่วไปที่เราเป็นปุ๋ยแล้วมันไปสะสมเนี่ยปริมาณมันถือว่าน้อยแล้วก็ไม่ได้แปรรูปเป็นสูตรของสารก่อมะเร็งในร่างกายนะครับ
ฮะ อืม
ที่กลัวจริงคือสิ่งที่เรียกไนโตรซามีนนะครับ
ฮะ
ไนโตรซามีนนี่เจอที่ไหนบ้างก็คือพวกเนื้อสัตว์ที่เราไปปิ้งย่างแล้วมันเปลี่ยนโครงสร้างของโปรตีนให้กลายเป็นโครงสร้างที่เรียกไนโตรซามีนเนี่ยครับ
ครับ
ดังนั้นตรงนั้นมีไนเตรตไปจับกับโปรตีนและเป็นสารก่อมะเร็งได้แต่จริงๆแล้วกินปิ้งย่างหมูไม่ไหม้อย่างเงี้ยครับ น่ากลัวอันตรายกว่าพวกผักพวกนี้เยอะครับ
ฮะย้อนกลับมาที่ผักนะอาจารย์ถ้าไทยแพนเตือนแบบนี้แล้วผมหรืออาจารย์ควรจะต้องหวาดผวาหวาดระแวงเลิกกินผักไปก่อนไหมครับ
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเราไม่ควรจะหวาดผวาครับแต่ว่าในผลการ วิจัยของทางไทยแพนเองเนี่ยที่น่าสนใจคือถ้าเราก็ไปดูในรายละเอียดจะมีการพูดถึงยี่ห้อนะครับว่ายี่ห้อไหนบ้างที่ดูเขาพบว่ามีค่ามาตรฐานเกินตรงนี้ถ้าเป็นผู้บริโภคเนี่ยแล้วถ้าเราใส่ใจหน่อยเราควรจะลงไปดูตรงนั้นว่า
อืมใช่ฮะ
ถ้ายี่ห้อนี้นะถ้าเราไม่มั่นใจนะก็อย่าเพิ่งกินไปกินยี่ห้ออื่นได้ที่มันมีค่าต่ำแล้วก็กลุ่มของผักเช่นเดียวกันก็เลือกเฉพาะกลุ่มของผักในกลุ่มที่เราคิดว่าไม่ได้เป็นอันที่มีค่าสูงที่เรากลัว
ครับ
แต่ขณะเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยครับอย่างที่ผมเกริ่นแล้วคือยังไงค่ามันก็ยังต่ำกว่าพืชผักที่พบตามธรรมชาติไอ้ตามที่ขายกันตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเรากินหลากหลายเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ครับปริมาณของสารพวกนี้ก็ไม่ได้มาจะมาสะสมสูงในร่างกายเราครับ
ฮะทุกวันนี้อาจารย์ยังมีโอกาสได้ทานผักไฮโดรโปนิกบ้างไหมฮะ
โดยธรรมชาติจริงๆแล้วผมเองไม่ค่อยได้เลือกเท่าไหร่ครับก็กินอาหารทั่วไปก็คือตามท้องตลาดทั่วไปแต่เรากินให้หลากหลายครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะซื้อผักสลัดมากินเองผมก็เลือกไฮโดรโปนิกนะครับผมก็ไม่ได้โหดส่วนนั้นครับ
ครับ อืม ครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์อาจารย์จะมองออกไหมว่าผักอันไหนปนเปื้อนไม่ปนเปื้อนยังไงตามท้องตลาด
จริงๆเราคงมองยากครับผมว่าประเด็นใหญ่ๆที่เราต้องกลัวกันคือการความสะอาดมันโดยธรรมชาติมันเองมากกว่าเช่นมันมีเรื่องของดินปนเข้ามาสกปรกไหมมีสารกำจัดสาร
ครับ
ที่เป็นลักษณะของการปรับ แม้แต่มีเรื่องของไข่พยาธิไหมดังนั้นถ้าเรามีโอกาสกินเองเนี่ยอย่างที่หนึ่งแน่ๆครับคือจะต้องล้างให้สะอาดนะครับ
อืม ฮะ
ล้างสะอาดถ้าเรากินเป็นผักสดเนี่ยยังไงก็ต้องเอากลับมาซื้อเป็น ถึงถุงเขียนว่า ready to eat เปิดกินได้เลยผมก็ต้องล้างสะอาดอยู่ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นโอกาสทำได้ก็คือเรากินอาหารที่สุกนะครับไปทำเป็นอาหารสุกเนี่ยมันก็จะมั่นใจมากขึ้นเรื่อง สิ่งที่เป็นเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าพยาธิด้วย
ครับ ผมขอความรู้อีกนิดเดียวฮะว่าสมมุติถ้าเป็นผักไฮโดรโปนิกเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาจะใช้สารเคมีเขาไม่ได้ฉีดพ่นเขาละลายไปกับน้ำแล้วน้ำมันก็ดูดซึมเข้าไปในตัวผักเลยเราล้างจะเพียงพอไหมครับ
จริงๆแล้วอย่างที่เกริ่นนะครับว่าในส่วนของการทำไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับเราที่เราปลูกโดยใช้ดินแล้วก็ฉีดพ่นบรรดาปุ๋ยลงไปในดิน
ครับ
พืชเขาก็ดูดซึมขึ้นมาผ่านดินอันนี้เขาก็ใช้แค่น้ำไม่ต้องใช้ดินทั้งในเชิงความสะอาดของสารที่มาจากดินเนี่ยไฮโดรโปนิกเขาต้องสะอาดกว่าแน่ๆแต่พอยคือว่าถ้าเกิดเขาใช้กลุ่มของยาที่เป็นลักษณะของการที่ปรับศัตรูพืชเช่นเรื่องของต่อสู้กับแมลงหนอนแมลงเนี่ยแล้วเป็นแบบดูดซึมเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องยอมรับโดยตรงว่ามัน
อืม ครับ
ทำการล้างออกได้โดยยากนะครับก็คือถ้ามองกลับย้อนกลับไปคือก็น่าจะไปมองในเชิงของมาตรฐานการเพาะปลูกนะครับหน่วยงานภาครัฐน่าจะลงไปช่วยดูในส่วนของ ฟาร์มหรือว่าไร่ต่างๆที่ทำกระบวนการพวกนี้และมีค่าสูงเกินว่าจะไปปรับมาตรฐานยังไงบ้างครับ
ครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านพ่อบ้านแม่บ้านตอนนี้อย่าเพิ่งแตกตื่นตกใจเรื่องของสารปนเปื้อนในผักไฮโดรโปนิกใช่ไหมฮะ
ครับผมควรไม่ควรตีขุมผมชอบใช้คำนี้ครับ
ครับ
คือเวลามีออกมาต้องมองแยกๆเป็นส่วนๆไปว่าในส่วนยี่ห้อไหนหรือว่าในส่วนของผักชนิดไหนที่เราอาจจะต้องระวังมากขึ้นครับ
ครับครับขอบคุณอาจารย์นะครับสละเวลามาร่วมรายการทางโทรศัพท์ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นสัมภาษณ์ไทยแพนไปแล้วสัมภาษณ์อาจารย์เจตไปแล้วนะฮะเป็นทัศนะจากหลายฝากฝั่งนะครับก็ยืนยันว่าการรับประทานยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าผลจะตรวจมามากน้อยขนาดไหนเราในฐานะผู้บริโภคต้องทำความสะอาดก่อนรับประทานทุกครั้งนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวจากต้นเรื่องหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกระแสการบริโภคผักออร์แกนิกนั้นหรือผักอินทรีย์นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งกระแสของคนที่ห่วงใยสุขภาพแล้วละครับจึงทำให้หลายคนนั้นหันมาทานผักออร์แกนิกเพิ่มมากขึ้นเพราะแน่นอนครับด้วยหลักการการปลูกผักออร์แกนิกนั้นจะไม่ใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้นหลายคนที่รักสุขภาพจึงมั่นใจในผักชนิดนี้นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่ทานผักออร์แกนิกก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับเพราะว่าในไม่นานมานี้นะครับได้มีการแชร์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆว่าในผักออร์แกนิกนั้นมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่เฮ้ยเรื่องนี้มันจริงหรือเนี่ย
เชื่อนะครับว่ามันมีตกค้างอยู่
เชื่อนะครับ
เชื่อครับผักแบบออร์แกนิกอย่างไงมันต้องมีสารเคมีปนเปื้อนมาแต่น้ำยาที่เราลดลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
แม่ค้าหรือผู้ปลูกอาจจะแบบว่าถ้าผักออร์แกนิกจริงๆอาจจะแบบสีสันอาจจะไม่สวยงามและน่าซื้ออะครับก็อาจจะต้องมีสารเข้าไปบ้างครับผม
ในการเพาะปลูกผักออร์แกนิกนั้นจะปลูกบนดินแบบง่ายๆนะครับไม่ใส่สารวัตถุสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือสารเคมีฆ่าแมลงต่างๆใช้แต่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกจากธรรมชาติในการเพาะปลูกส่วนเมล็ดพันธุ์ที่นำมาเพาะปลูกจะต้องไม่มีการตัดต่อพันธุกรรมต้องมีการเตรียมหน้าดินก่อนการเพาะปลูกด้วยวิธีธรรมชาติคือจะต้องทำให้ปลอดสารพิษไม่น้อยกว่า3ปีซึ่งทั้งหมดเหล่านี้จึงเรียกได้ว่าเป็นการสร้างอาหารแบบธรรมชาติอย่างแท้จริง 100% มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติทุกขั้นตอนในการปลูกและการแปรรูปจะไร้สารปนเปื้อนทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานต่างๆดังนั้นส่วนประกอบทุกอย่างของผักออร์แกนิกจึงสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีสารตกค้างนั่นเองครับ
ก็จะเห็นว่ามีผลการตรวจวิเคราะห์ออกมาเป็นระยะระยะนะครับตั้งแต่ภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐบาลเองด้วยในการตรวจพิสูจน์ว่าพืชผักที่เรากินอยู่เนี่ยมีสารเคมีตกค้างบ้างไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่าในการทำเกษตรเนี่ยสามารถใช้สารเคมีได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชอื่นๆยาปราบวัชพืชใช้ได้แต่ต้องใช้เหมาะสมนะครับทีนี้พอในเป็นของเรื่องของออร์แกนิกหรืออินทรีย์ที่เรานิยมในช่วงหลังเนี่ยเราจะเข้าใจกันว่ามันจะต้องไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมีใดๆเลยนะครับถ้าเป็นอินทรีย์เป็นออร์แกนิกแท้ๆเลยเนี่ยครับตามที่เขามีการให้รับรองขึ้นมาเนี่ยครับมันควรจะต้องไม่ใช้เลยนะครับเช่นเรื่องของการใช้ปุ๋ยก็ควรจะเป็นปุ๋ยหมักเท่านั้นนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไม่ใช่เอาปุ๋ยเคมีมาปนนะครับการกำจัดแมลงกำจัดศัตรูพืชก็ควรจะต้องใช้อย่างเป็นลักษณะน้ำหมักชีวภาพเป็นต้นนะครับแต่โดยภาพรวมๆคือมีการตรวจพบจริงๆครับ
อย่างไรก็ตามข้อมูลเบื้องต้นดูน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากแต่กลับกันครับก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งออกมาโพสต์เตือนว่าพืชผักออร์แกนิกที่ว่าสะอาดนั้นกลับถูกตรวจพบว่ามีสารเคมีตกค้างอยู่ คนที่ชอบทานผักออร์แกนิกเมื่อรู้ถึงความจริงที่น่าเจ็บปวดว่าผักผลไม้ที่ได้รับตา Q ซึ่งหมายถึง Quality สัญลักษณ์แสดงถึงประเภทสินค้าที่นำมาขอการรับรองมาตรฐาน โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช กลับพบสารเคมีตกค้าง แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือ ผักผลไม้ที่มีสารเคมีตกค้างสูงเกินมาตรฐาน คือผักผลไม้ที่ได้รับการรับรองจาก Organic Thailand หรือผักผลไม้ออร์แกนิกนั่นเองครับ ด้วยเหตุเหล่านี้ผู้บริโภคจึงควรรู้จักวิธีการที่จะเลือกซื้อสินค้าพืชผักออร์แกนิกเหล่านั้น เพื่อความมั่นใจว่าจะได้ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่ไร้สารพิษอย่างแท้จริงนั่นเองครับ
เรื่องนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราคิดว่าเมื่อมีตาประทับเรียบร้อยโดยเฉพาะขององค์กรที่สำคัญเช่นจากภาครัฐหรือว่าต่างเอกชนก็ตามเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะต้องสมบูรณ์ดีไม่มีเรื่องของสารเคมีแน่ๆนั้นผมว่าเป็นอุทาหรณ์มากกว่านะครับโดยภาพรวมๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าผักออร์แกนิกเองไม่ใช่ผักที่จะมากินสดๆได้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าซื้อมาปุ๊บก็มาทำสลัดกินได้เลยนะครับอย่าลืมว่าเราใช้อะไรมาบ้างเราใช้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับโอกาสปนเปื้อนจุลินทรีย์สูงมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับหรือว่าสารอื่นๆที่สามารถใช้ได้ก็มีสิทธิ์จะปนเปื้อนอยู่ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำสรุปก็คือว่าซื้อมาไม่ว่าจะเป็นผักธรรมดาหรือผักอินทรีย์ก็ตามต้องล้างให้ดีก่อน การล้างนี่ช่วยได้มากครับไม่ว่าจะเป็นล้างน้ำไหลผ่านหรือว่าใช้น้ำยาล้างผักผลไม้ช่วยก็ตามครับ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เรามีความเสี่ยงต่อการได้รับสารพิษและสารเคมีต่างๆ ที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวทำให้ร่างกายของเราสะสมสารพิษและส่งผลให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการโพสต์เตือนให้หลงเชื่อผักออร์แกนิกมีสารพิษตกค้างอยู่ เป็นเรื่องจริงนะครับ ข้อมูลนี้ถูกต้องต้องแชร์ครับ